บริษัทอีเด็นคัลเลอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณแตนชุติมาอัศนีรดากร ผู้บริหารบริษัทอีเด็นคัลเลอร์ประเทศไทยจำกัด รวมกับแม่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิก กรรมการผู้จัดการบริษัท TPNGLOBAL จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์เวทีนางสาวไทย ร่วมเป็นผู้สนับสนุนการจัดการประกวดนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรม Master Class Never Say O Say O Glory by Eden Color โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาดไม้ประเสริฐ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนา และประธานผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และการชนนิการนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสิบหก รวมเป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรม Master Class ในครั้งนี้ ณ วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและภายในงานมีกิจกรรมให้ความรู้และเคล็ดลับดูแลตัวเองให้สวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ที่อยู่บนพื้นฐานความปลอดภัย ด้วยคุณแตนชุติมาอัศนีรดากร และการให้ความรู้ด้านสารชะลอวัย Anti Aging แชร์เคล็ดลับในการดูแลตัวเอง พร้อมคำแนะนำดีๆในการ maintain ร่างกายผิวพรรณให้สวยอ่อนวัย หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาดไม้ประเสริฐ ต่อด้วยกิจกรรมให้ผู้เข้าประกวดร่วมสนุกชิงรางวัล ได้แก่ TikTok Challenge ผิวสวยให้โลกจำ เพื่อชิงเงินรางวัล สามหมื่น บาท และถ่ายวิดีโอ Beauty and Prop เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท และสายสะพาย Miss Gorgeous Glory ในวันประกวดรอบตัดสินวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ แตนชุติมาอัศนีรดากรค่ะ ซี อี โอ Eden Colors Thailand ค่ะ ก็วันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางฝั่งของพี่ปุ้ยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะในฝั่งของอาจารย์มาศนะคะ ก็วันนี้ต้องบอกว่ากิจกรรมเนี่ยเราก็มีการจัดในเรื่องของ Master Class ในเรื่องของตัว Products ของบริษัทนะคะซึ่งคอนเซปต์เนี่ยก็คือจะเป็น
ค่ะ
Product ที่ชื่อว่าโกรินะคะ กระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะ โดยที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยผลิตคอลลาเจนขึ้นมาเอง โดยที่เรายังสวยในแบบฉบับของเราเองอยู่
ใช่ อันเนี้ยน่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนะคะแม่ปุ้ยดูข่าวเยอะมาก แล้วก็ได้เตือนกับน้องๆ ผู้เข้าประกวดทุกเวทีของเราว่า เอ้ย เวลาที่ใกล้ๆจะประกวดเนี่ย พวกเธอส่วนใหญ่เลยบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า อัพอัพ
อัพอัพ
คือไปฉีดเยอะมาก ฉีดจนมัน overdose หรือฉีดแบบถี่มากจนกระทั่งมันเกิดผลเสียกับผิวพรรณแล้วก็ใบหน้าของตัวเอง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่าหนึ่งนะครับในการทำให้เราดูเด็กอ่อนเยาว์เนี่ยมันมีทั้งใช้สารของตัวเอง อย่างเช่นเกล็ดเลือดเอามาสกัดเนี่ยมันจะมี growth factor นะครับหรือบางครั้งอาจจะมี
อืม
growth ใครเคยได้ยิน growth hormone
อา
มันก็ยังเป็นสิ่งที่ร่างกายเราผลิตแต่ growth hormone นี่เราไม่ได้เอาของคนอื่นมาใส่นะ มันเป็นสารเคมีที่เขาผลิตแล้วเหมือนของเรา กับการใช้สารที่ร่างกายเราไม่เคยมีนะครับ ซึ่งสารพวกนี้เนี่ยมีสารที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าปลอดภัยนะครับ คือใช้ทางการแพทย์ได้ ปัจจุบันสารเหล่านี้ได้รับความนิยมมาก เพราะว่าใส่เข้าไปแล้วมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อืม
ซึ่งพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของใหม่นะครับ มันมาจากไหมครับ ไหมที่เย็บแผลเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ปรากฏว่าไอ้สารพวกนี้เนี่ยมันเอามามาเป็นผงแล้วก็ทำเป็นของเหลว แล้วเมื่อฉีดเข้าไปแล้วมันกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่เริ่มได้รับความนิยม
อืม ชอบตรงที่ว่าเขาเป็นเหมือนเสมือนตัวนำที่เข้าไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพในการผลักดันแล้วก็เสริมสร้างตัวเอง คอลลาเจนของตัวเอง สร้างตัวเอง ฟูด้วยตัวเอง มันไม่ ไม่ได้เอาของแปลกปลอมอันอื่นอัดเข้าไป
นั่นเป็นที่มาที่ไปอย่างที่บอกว่าแน่นอนว่าเรามีนางสาวไทยแล้วเรามีตัวผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จุดประสงค์ของบริษัทเนี่ยแน่นอนว่าเราอยากมาให้ความรู้ความเข้าใจกับลูกค้าทั่วไปด้วยนะคะในเรื่องของการที่จะเลือกใช้สินค้าแล้วก็เลือกใช้บริการคลินิกนะคะแล้วก็บวกกับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะจากตัวของแตนเองในฐานะของ Importer นะคะในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้บริการที่คลินิกความงาม
อืม
และก็จากแพทย์นะคะที่เป็น Certified นะคะคือคุณหมอที่มีความรู้นะคะโดยที่จะให้น้องๆเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนตัวแทนของทุกๆคนนะคะมาร่วมกันทำเวิร์กช็อปนะคะแล้วก็น้องๆก็จะได้แบบได้แชร์นะคะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจของตัวเองนะคะใน part แรกนะคะแล้วก็จะมี part ในเรื่องของ มันมีความรู้แล้วก็อยากให้สนุกด้วยแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำกิจกรรม TikTok Challenge นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยอยากจะให้ติดตามชมกันก็คือจะมีอะไรที่บันเทิงด้วยมีความรู้ด้วยนะคะและก็จะมีในเรื่องของสวยงามในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ
อืม ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าอยากให้ติดตามกันเราจะมีเพจในเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจกับคนไข้ทั่วไปนะคะชื่อ ไอ จี ก็คือ Eden Colors Thailand นะคะอันนี้สามารถเข้าไปถามได้แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้นำเข้าเราไม่ได้จัดจำหน่ายตรงให้กับคนไข้ที่ไปใช้บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราออกมาเนี่ยเราออกมาให้ความรู้แล้วก็ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยแล้วก็ให้การใช้สินค้าที่ที่ถูกต้องอย่างที่บอกอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สามารถที่จะ
ประชาชน
inbox หรือเดินเข้าไปสอบถามคลินิกชั้นนำได้เลยคือถ้าจะเห็นเนี่ยจะมีเห็นรูปหน้าของ brand ambassador ของเราหรือที่เขียนว่าโกริ ก็ไปถามเลยว่าโอเคสินค้าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วคุณหมอเนี่ยจะให้ความรู้เพราะว่า product แต่ละตัวเนี่ยและคนไข้แต่ละคนเนี่ยเราคุณหมออาจจะให้การรักษาที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้อง
อันนี้ต้อง ต้องปรึกษาแพทย์
ใช่ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่าสองสติกเกอร์สองตัวนี้จะไม่โดนเปิดออกนะคะแล้วก็อันนี้จะเรียกว่า
นี่ต้องมี
hidden tag นะคะเราสามารถโหลดได้เดี๋ยวจะมีตรงหน้าเว็บไซต์ของบริษัทนะคะก็คือโหลดปุ๊บสแกนปุ๊บมันจะขึ้น คิว อาร์ code เลยนะคะกับอีกอันนึงพอเปิดกล่องข้างในเนี่ยจะเจอ
อืม
lot number คุณหมอเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ที่คลินิกหนึ่งอันแล้วเราเนี่ยเอาเก็บกลับบ้านด้วยเพราะเวลาที่สมมติเกิดอาจเกิดอาการที่เราไม่คาดฝันแต่ต้องบอกว่า product ทุกตัวเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อความปลอดภัยละค่ะแต่บางครั้งคนไข้แต่ละคนถูกไหมคะอาจารย์
ใช่
อืม
reaction อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ก็อยากให้เก็บ lot number เอาไว้ที่ตัวเอง หากถ้าเกิดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์เนี่ยเราสามารถที่จะเช็คล็อตอันเนี้ยกับที่คลินิก
มันจะได้เทียบได้
แล้วทางคลินิกเนี่ยแจ้งมาที่บริษัทบริษัทจะ report ไปที่โรงงานที่ต่างประเทศนะคะ
ก็อย่างน้อยๆพี่ปุ้ยว่าก็ได้ความรู้นะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับความงามของตัวเองว่าอันที่หนึ่งคือเด็กๆหลายคนเนี่ยรู้เลยก่อนที่จะมาถึงเวทีใหญ่เนี่ยเขาผ่านเวทีเล็กเวทีน้อยมาแล้วบางทีก็เสี่ยงอ่ะ ฟังจากเด็กๆเล่าเองบอกเธอ เธออย่าทำอย่างนั้นนี่เธอมาหาฉันนะฉันเอาน้ำเลยจิ้มให้เธอเธอก็รับเลยเหรอไม่ได้นะ ก็คือจะมีมีบอกเด็กๆว่าอย่าเด็ดขาดเพราะว่าต้องเข้าใจว่าเส้นทางของน้องๆก่อนที่จะมายืนอยู่ในเวทีใหญ่อย่างเงี้ยเขาเก่งมากเลยอ่ะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการต่อสู้ผ่านอะไรมาเยอะมาก ใช่ว่าจะมีคนสนับสนุนทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจะได้ในวันนี้คือความรู้ในเรื่องของเวชสำอางแล้วก็ความรู้เรื่องของการที่จะดูแลตัวเองอย่างไรให้มันสวยอย่างปลอดภัยและที่สำคัญก็คือสวยในแบบฉบับที่ตัวเองเป็น อันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ